สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้มีเศรษฐีใหม่แน่นอนพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกสิบแปด ถูกแล้ว ถูกแล้วสองห้าหกแปดถูกแล้วแน่นอนนะคุณผู้ชม
ครับ
เอาล่ะกลางเดือนสิบแล้วนะคะใครซื้อเลขอะไรเอาไว้บอกหน่อยกระซิบบอกหน่อยเลขมันจะเคลื่อนเหรอ
มันเคลื่อนค่ะ
แต่ว่าถ้าใครไม่มีเช้านี้ก็ติดตามพวกเราได้เลยขอให้โชคดีทุกท่านเพราะว่าอมรินทร์ทีวีเราถ่ายทอดสดด้วยนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยเรื่องแรกเลยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนฟ้าตกทุกวันจริงๆแล้วบางครั้งเวลาตกลงมานี่โอ้โห มืดฟ้ามัวดินมองไม่เห็นอะไรเลยลมพายุก็แรงด้วยล่าสุดนะคะเจออีกแล้วกับพายุลูกใหญ่เลยค่ะ
ฟ้าเนี่ยโครมครามโครมครามเลยค่ะคุณผู้ชมไปกันต่อค่ะจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์บริเวณพื้นที่ที่อยู่ติดแนวชายแดนชาวบ้านเนี่ยเขาก็หวาดผวาอยู่แล้วไม่รู้ว่าเขมรจะมาลูกไหนมาเม็ดไหนแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านผวาซ้ำคือพายุค่ะซัดกระหน่ำเลยบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายกว่าสามสิบหลังคาเรือนต้นไม้โค่นล้มเป็นตันๆเลยค่ะ
วันนี้วันที่
จะหน้าเหมือนแมสคอตก็เถอะ
เหมือนกันเป๊ะเลยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าใครใช้รถยนต์ไฟฟ้าอาจจะต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนะคะเพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งขับรถตก
ศิลปะได้อย่างลงตัวเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่นด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคงอัจฉริยะแม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ข้าวผัดแม็กกี้ ข้าวผัดที่แกชอบอะต้องใส่แม็กกี้หอมๆให้รสชาติมันกลมกล่อม
ชอบอะ ข้าวผัดแม็กกี้นะ
อืมข้าวผัด
แม็กกี้ฝาเหลืองผัดกลมกล่อม
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหนให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่และเสริมโภชนาการเขาด้วย ไฮ คิว Plus Super Go พร้อมห้าสารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลายนี่แหละหัวใจสำคัญ ไฮ คิว Plus Super Go
เนสกาแฟ Blend and Brew
ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
หนังสือคือบทกวีมาพร้อมกับดนตรีที่เป็นท่วงทำนองมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ Melody of Book อ่านหรือยังฟังหรือเปล่ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของท่วงทำนองแห่งการอ่าน เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
ลูกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
งานแฟร์ใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี บ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ครบทุกโซน Explore และโซนสินค้า Outdoor ก็มี ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี
ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ เปลี่ยนโฉมใหม่ สวย จับกระชับมือทำจากซอสถั่วเหลืองที่หมักด้วยวิธีธรรมชาติ การันตีความหอม อร่อย เหมือนเดิมทุกขวดแม็กกี้โฉมใหม่ หอมอร่อยเหมือนเดิม
เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม
หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ลักกี้นากา นาคาจตุมงคล น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
ลูกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทาห้าอาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไม่สบายปะเนี่ยตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน หนึ่งชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน หนึ่งชั่วโมง
สมัครเลย
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม เอส ยี่สิบหก Gold สาม ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่
ตีห้าห้าสิบสี่นาทีค่ะคุณผู้ชมแหมวันหวยออกนี่มันก็จะมีสีสันเยอะหน่อยนะเดี๋ยวพาไปดูชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจมาจับแต่ไม่แน่ใจว่าตำรวจกล้าจับหรือเปล่าค่ะ คุณผู้ชมที่หลายคนรอติดตามนะคะว่าเอ๊ะนักสิทธิ์เนี่ยวันนี้มีความคืบหน้าอะไรบ้างบอกเลยว่าเรื่องของนักสิทธิ์ยังมีอีกมากมายแต่ว่าตอนนี้อยากเชิญทุกท่านบำรุงสายตากันแป๊บเดียวค่ะ พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่ประจวบหน่อยนะคะเมืองประจวบคีรีขันธ์วัยรุ่นเขาบอกว่าแค่มองหน้ากันแค่นี้ก็ไม่ได้หรอล่าสุดนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ปาดกันมองปราดเดียวหลังจากนั้นลงมากระทืบกันเลยค่ะ
พ่อค้าปะทะพ่อค้าแย่งลูกค้ากันเองไม่พอใจค่ะอยู่ๆเนี่ยตัดสินใจควงมีดบุกไปถึงร้านไปไล่ฟันกันแล้วลูกค้าร้านอาหารตามสั่งที่กำลังรับประทานอาหารอยู่มีแต่นักศึกษาค่ะต้องทิ้งจานข้าววิ่งหนีเอาชีวิตรอดค่ะ
กับน้ำเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมมีหนุ่มสุรินทร์คนหนึ่งเขาออกไปหาปลาค่ะแต่ปรากฏว่าเขาหายไป ญาติญาติ